สวัสดีทุกท่านนะครับ ฉัตร คำแสงนะครับ จาก วันโอวัน นะครับ จริงๆ ตอนนี้พวกเราก็ทำงานกับทางสสสด้วยเหมือนกันนะครับสำนักสี่นะครับ โดยที่เราทำศูนย์ความรู้นโยบายเด็กและครอบครัวนะครับ หรือว่า Kids for Kids นะครับ อันนี้จริงๆ น่าจะมีสไลด์ขึ้นด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวทางทีมงานเดี๋ยวอาจจะแชร์กันนะครับ ก็งานนี้ไม่ได้ผมคนเดียวนะครับ จริงๆ ก็คือหัวหน้าโครงการเนี่ยก็เป็นอาจารย์ปกป้องจันวิทย์นะครับ ซึ่งท่านทำวันโอวันมาตลอดนะครับ แล้วก็มีทีมงานที่ช่วยทำอีกเยอะนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยผมอาจจะขอ Focus เข้าไปที่เรื่องของเด็กและครอบครัวมากหน่อยนะครับ โดยเฉพาะตัว Youth Survey นะครับ ก็จริงๆ ทางอาจารย์มนสิการเนี่ยทำตัวชี้วัดออกมาเนี่ยผมว่าค่อนข้างครอบคลุมภาพใหญ่ ๆ ได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเนี่ยทำศูนย์นโยบายเรื่องเด็กนะครับเราก็ได้มีโอกาสได้ไปเจาะลึกในมุมเด็กนะครับ มองสังคมไทยผ่านเลนส์ของการระบบนิเวศในการพัฒนาเด็กนะครับ โดยที่ สิ่งแรกนะครับก็เราอาจจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย มันจริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมามันเป็นวิกฤตสามเด้งนะครับ อาจารย์พูดถึงโควิดเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเรามอง สาม เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องโควิด เศรษฐกิจ แล้วก็สังคมการเมืองนะครับแล้วโดยที่ framework ของเราคือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเนี่ยเราก็เห็นว่า คนไทยมีการติดเชื้อโควิดไปแล้ว สองจุดสาม ล้านนะครับ แล้วเราก็ยังอยู่ภายใต้มาตรการพิเศษ รวมถึงพรกฉุกเฉินนะครับ สอง ปี สาม เดือนเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับ ส่วนวิกฤตโควิดเนี่ยมันก็กระทบมากับวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งเดิมทีก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีวิกฤตซ้ำเข้าไปอีกนะครับ มีอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้น มีรายได้ต่อหัวนะครับของกลุ่มรายได้ต่ำเนี่ยลดลงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลของศูนย์เหลื่อมล้ำที่ธรรมศาสตร์นะครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับ วิกฤตสังคมการเมืองเนี่ยเราก็มองว่ามันมันช่วงที่ผ่านมามันมีโควิด มันมีวิกฤตเศรษฐกิจ มันก็ยิ่งเร่งวิกฤตสังคมการเมืองนะครับ โดยที่มีเด็กเยาวชนเนี่ยเป็นผู้จัดชุมนุมนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครั้งนะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีไม่มีข้อมูลที่ว่าจัดชุมนุมขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามีข้อมูลว่าเข้าไปมีการส่วนร่วมมีส่วนร่วมในการชุมนุมเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ครั้งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเมื่อเมื่อเขาพยายามเขาไม่มีพื้นที่นะครับ แล้วเขาพยายามจะแสดงออกในพื้นที่สาธารณะ และโดนกดปราบนะครับ โดยที่เห็นว่าโดนดำเนินคดีไปแล้วนะครับ อย่างน้อยๆ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย และอาจจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่ไอ้วิกฤตสามเด้งนี้นะครับสามชั้นที่มันพันกันไปเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นบนตัวของมันเองนะครับ ในระบบนิเวศการพัฒนาเด็กของเราเนี่ยมันยังมีปัญหาเชิงโครงสร้างอื่นๆอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรควูก้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมมลพิษนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดเราไปดูว่าปีนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยมีวันที่อากาศดีเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย วันนะครับ เรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ความรู้ในห้องเรียนที่มันมูลค่าผลตอบแทนมันกลับมาน้อยลงเรื่อยๆ เรื่องของความยากจนเหลื่อมล้ำนะครับ ซึ่งเด็ก ส่วนใหญ่นะครับอยู่ในครัวเรือนยากจนในขณะที่ครัวเรือนรวยๆเนี่ยมีเด็กน้อยลงนะครับก็ทำให้สังคมเราเนี่ยไม่พร้อมในการพัฒนาเด็กมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของโครงสร้างประชากรที่เด็กเกิดน้อย ผู้ใหญ่อยู่นานในอนาคตเด็กวันนี้จะต้องไปดูแลสังคมนะครับที่จะต้องเป็นเดอะแบกนะครับต่อไปนะครับโดยที่ เรื่อง วิกฤตเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็จะสะท้อนไปสู่ ภาวะ นะครับเจ็ดเรื่องนะครับที่มันสำคัญเกี่ยวกับเด็กเยาวชนนะครับตั้งแต่การเรียนรู้ถดถอยนะครับไปถึงเรื่องที่รัฐเนี่ยพยายามทุ่มทรัพยากรในการดูแลโควิดเยอะนะครับจนทำให้บริการของรัฐพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันหดหายไปนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องที่พ่อแม่กลัว การการออกไปโรงพยาบาลออกไปศูนย์อนามัยอย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องของทรัพยากรที่หายไปด้วยอันนี้เรา confirm มาจากคนที่ทำงานหน้าด่านนะครับรวมไปถึงการที่เราผลักเด็กเยาวชนเข้าสู่โลกออนไลน์โดยขาดฐานนะครับรวมไปถึง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเครียดเกิดปัญหาสุขภาพจิตใช่ไหมครับ แล้วก็เขาพยายามจะหาพื้นที่ระบายปัญหาต่างๆของเขานะครับก็มีเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับซึ่งเด็กยุคนี้ active มากนะครับแต่ว่าก็ถูกสกัดกั้นแรงมากเช่นกันนะครับรวมไปถึงสุดท้ายเนี่ยก็เลยทำให้เกิดเรื่องปัญหา โครงสร้างครอบครัวที่ต่อไปในอนาคตก็จะเป็นระเบิดลูกใหญ่ขึ้นนะครับรวมไปถึงความไม่ลงรอย ระหว่างรุ่นหรือว่า generation clash นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลหลายๆอย่างเราก็มีความทับซ้อนกันนะครับ กับกับอาจารย์มนสิการแต่วันนี้เดี๋ยวจะแชร์ข้อมูลที่มันเสริมนะครับแล้วก็เผื่อปีหน้าเนี่ยทางทีมก็สามารถไปใช้ได้นะครับโดยที่ตัวหลักของเราเนี่ยก็คือ สำรวจเยาวชนนะครับ Youth Survey สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งเราเราทำการ survey เด็กไทยนะครับทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีนะครับโดยที่เราเก็บมาช่วงกลางปีนะครับ โดยที่เราแชร์ไปทางสภาเด็กเอ่ยแชร์ไปทางสพฐเครือข่ายสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับโดยที่เราครอบคลุมการสำรวจเนี่ยห้ามิตินะครับตั้งแต่ความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานเรื่องความสัมพันธ์กับคนครอบในคนรอบตัวนะครับความสัมพันธ์กับเพื่อนความสัมพันธ์กับครอบครัวทะเลาะกับพ่อแม่ไหมเรื่องอะไรนะครับสังคมในวงกว้างนะครับเรื่องของการใช้สื่อกิจกรรมทางสังคมกิจกรรมพลเมืองการเมือง เรื่องของการศึกษาการทำงานนะครับทัศนคติความรู้สึกของเขานะครับว่าเขา รู้สึกว่าการศึกษาเนี่ยเรียนไปแล้วมี มีผลประโยชน์กลับมาขนาดไหนหรือว่ามีพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างไรบ้างนะครับ รวมไปถึงสุดท้ายซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราคือคุณค่าและทัศนคตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยงานในประเทศไทยเนี่ยจะมีตรงนี้ค่อนข้างน้อยเราก็อยากจะเติมเรื่องเหล่านี้เข้าไปนะครับเรื่องของความไว้ใจของกลุ่มคนต่างๆในในในสังคมเรื่องของ การความขัดแย้งทางความคิดนะครับความคิดทาง เศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมต่างๆนะครับซึ่งข้อมูลเราเนี่ยก็จะเจอ เรื่องของการสำรวจเยาวชนนะครับก็ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่ เก้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ชุดนะครับที่เราเอาออกมาใช้นะครับ โดยที่เราก็อาจจะอธิบายได้ดีหน่อยในกลุ่มที่เป็นเด็กมปลายถึงมหาลัยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อาจจะไปหนักหน่อยตรงแถวอีสาน เพราะว่ามีเด็กเยาวชนเยอะนะครับ โดยที่อันนี้เดี๋ยวอาจจะเหลือเวลาไม่มากนะครับ เดี๋ยวอาจจะเล่าเร็วๆนะครับ ว่าเราอาจจะในรายงานและใน Youth Survey เนี่ยเจออะไรบ้างนะครับ สิ่งที่อยากจะเสริมอันแรกนะครับ ก็คือเรื่องของพัฒนาการที่มันช้าลงนะครับ เราเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยถูกปิดค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะกลับมาเปิดได้อีกทีหนึ่งจริง ๆ จังๆนะครับ ในปีนี้ซึ่ง มันกระทบอะไรนะครับ เด็ก สองถึงหก ปีนะครับ ผ่านช่วงโอกาสทองนะครับ ในการพัฒนา อี เอฟ นะครับ เด็กทุกช่วงวัย learning loss นะครับ ซึ่ง learning loss เนี่ยมันมีงานวิจัยนะครับแบบ UNICEF UNESCO World Bank นะครับ ซึ่งก็เห็นว่ามันเกิด lifetime loss นะครับ หรือว่ามันเกิดความสูญเสียตลอดชีวิตในการหารายได้เนี่ยไปประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ โดยเฉลี่ยสำหรับเด็กไทย แล้วก็ข้อมูลพวกกสศนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีเด็ก สองจุดสาม แสนคนนะครับ หลุดออกจากระบบการศึกษา เด็กยากจนพิเศษนะครับ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์เมื่อออกไปแล้วไม่กลับมาเรียนต่อนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ในมุมหนึ่งนะครับ ในมุมของของทางกายภาพนะครับ เรื่องของสุขภาพเนี่ย เราก็จะเห็นทรัพยากรของรัฐที่มันทุ่มไปกับโควิดในแต่ละระลอกทำให้ พื้นบริการพื้นฐานเนี่ยมันหายไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ช่วง หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่าเด็ก เจ็ด ปีเนี่ยที่ได้รับวัคซีนนะครับ ก็มันลดลงนะครับ ทุกครั้งที่มีการระบาดใหญ่นะครับ แล้วก็เรื่องของอัตราหญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับการฝากครรภ์เนี่ยก็จะลดลงตามช่วงที่เกิดการระบาดใหญ่อยู่หลาย ๆ ครั้งนะครับ แล้วก็ที่น่ากังวลนะครับก็คือมีหญิงตั้งครรภ์นะครับที่ได้รับการดูแลสุขภาพเนี่ยก่อนคลอดตามปกตินะครับ จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงเหลือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาที่ค่อนข้าง alarming อยู่นะครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับ เรื่องของอันนี้อาจจะเป็นไฮไลท์หน่อยนะครับ คือเรื่องที่เราเกิดการผลักเด็กเยาวชนนะครับ เข้าสู่โลกออนไลน์ครับ เพราะว่าเราเจอเรื่องของการเรียนออนไลน์ ปิดเมือง ปิดสวน เด็กไม่สามารถออกไปเล่น ไม่สามารถออกไปทำอะไรได้เนี่ยนะครับ มันเกิดการที่ผลักให้เด็กเนี่ยเข้าไปสู่โลกของหน้าจอนะครับ อายุ สองถึงสาม ปีเนี่ยก็เป็นอายุที่เด็กส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มใช้สื่อดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วทุกๆวันนะครับ สิบสอง ชั่วโมงนะครับอยู่กับหน้าจอนะครับ ซึ่งเขาต้องใช้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะค้นคว้าข้อมูลทำโซเชียลมีเดียใช้เรียนซื้อสิน ซื้อสินค้านะครับ เล่นเกมนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ใช้เยอะนะครับ ซึ่ง เวลาเราผลักเด็กเข้าไปเนี่ยนะครับ เราก็จะเจอเรื่องที่ว่าเด็กเนี่ย ไม่มีทักษะนะครับ เรื่องของ เอ็ม ไอ ดี แอล นะครับ หรือว่าทักษะ Media Literacy นะครับ ทักษะความความรู้ทันทางสื่อนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะนะครับกลุ่มเด็กที่มีความยากจนนะครับ มีกลุ่มเด็กที่มาจากครัวเรือนยากจนมากกว่า ก็จะมีปัญหาหนักกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ เราผลักเด็กเข้าสู่โลกออนไลน์นะครับ โดยที่เขาเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือไม่มีแม้แต่เครื่องมือนะครับ โดยที่เนี่ยเราก็จะเห็นว่านะครับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเด็กไทยเนี่ยนะครับ ก็ ไม่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขสำนักงานสถิติ ซึ่ง ก็ฟังดูเหมือนจะเยอะเหมือนจะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในมุมของในครัวเรือนจริงๆนะครับ ปัญหาใหญ่ที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยคืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี่ย แปดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนที่มีเยาวชนเนี่ยนะครับ มีจำนวนคอมพิวเตอร์น้อยกว่าเยาวชนในบ้านนะครับ มันเรียนไม่ได้นะครับ ใช้ใช้มือถือเรียนมันก็เรียนไม่ได้นะครับ และและอีกไอ้แปด แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนเนี่ยครับมีก็มีสมาร์ทโฟนน้อยกว่าจำนวนเยาวชนในบ้านนะครับ ซึ่งซึ่งมันมันสร้างความลำบากตรงนี้มากนะครับ และอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ไม่ได้ถูกนะครับ สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของครัวเรือนเนี่ยไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง ในขณะที่สัดส่วนของบริการมือถืออินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยมันก็แพงเกินไปสำหรับกลุ่มยากจนนะครับ มันก็จะสร้างสร้างปัญหาอะไรเหล่านี้ตามมานะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเครียดและเรื่องของสุขภาพจิตนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ว่าเด็กเยาวชนเนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องของเครียดซึมเศร้าเสี่ยงฆ่าตัวตาย รวมถึงหมดไฟนะครับ ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตนะครับ ซึ่งแต่แต่อีกมุมหนึ่งนะครับ ใน Youth Survey เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเด็ก หกสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความเครียดนะครับมากนะครับ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกินครึ่งนะครับ ก็เหงาโดดเดี่ยว แล้วก็มีเรื่องของความเสี่ยงของสุขภาพจิตนะครับ อย่างน้อยหนึ่งด้านเนี่ยหนึ่งในสามของเด็กในประเทศไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวเป็นตัวเร่งนะครับในเรื่องของเอ่อเรื่องของปัญหาการปัญหาความขัดแย้ง แล้วก็ปัญหาทางการเมืองอะไรต่างๆ เหล่านี้ด้วย อันนี้เดี๋ยวอาจจะกระโดดไปเลยนะครับ เพราะว่าด้วยเวลาที่น้อยนะครับ ก็ขอปิดท้ายนะครับว่าเราเจอในเรื่องของความขัดแย้งทางทางทางรุ่นนะครับ generation clash เนี่ยนะครับมีปัญหาอยู่หลายอย่างนะครับ เช่น เด็กที่ มันมีปัญหาบางเรื่องเช่นการศึกษาทำงานนะครับ เรื่องของสังคมการเมืองศาสนาจริยธรรมเนี่ยที่ยิ่งอายุมากยิ่งขัดแย้งมากนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาอีกบางอย่างนะครับ ที่ในช่วงวัยมหาลัยเนี่ยจะเป็นช่วงที่ขัดแย้งมากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของเพื่อนหรือคนรักนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นตัวที่ เราอยากจะแชร์เพิ่มนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไปเสริมกันกันกับงานของของทางรายงานสุขภาพคนไทย รวมถึงงานของอาจารย์ภูเบศซึ่งเราก็อ้างอิงเยอะนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างประชากรอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ ขอบคุณครับ